รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดร.สุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
สวัสดีครับ
รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับวันนี้มากับน้องใหญ่แล้วก็น้องยักษ์ด้วยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะให้น้องใหญ่แนะนำตัวหน่อยว่าในวัดแห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ข้าหน้าหวานใหญ่จตุพรนะครับผมวันนี้ก็เรามา อยู่หน้าเมรุ
ครับผม
ซึ่งกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่นะครับผม
ค่ะก็ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ ที่มาวัดใหม่คลองหอมนะคะ ถ้ามาไม่ได้ก็โอนทางผ่านบัญชีนะคะ แล้วก็มาหาพระอาจารย์ได้นะคะ ถ้าใครอยากจะมาพบพระอาจารย์นะคะ อยากจะมาดูสถานที่จริงว่าพระอาจารย์ทำจริงหรือเปล่า สร้างจริงหรือเปล่า ก็มาได้ที่วัดใหม่คลองหอมนะคะ
ท่านผู้ชมครับที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยเวลา 5:30 ทุกๆวันเสาร์นะครับวันนี้เรา จะพาน้องยักษ์น้องใหญ่เข้าไปดูข้างในว่าภายในวัดหลวงพ่อจะสร้างอะไรบ้างนะ
ความสุขความสวัสดี จงบังเกิดขึ้นมีแด่ท่านพุทธศาสนิกชน พุทธบริษัททุกท่านก็ได้จัดให้มีการทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์และก็จะประกอบพิธีทอดผ้าป่ามหาสงกรานต์จะได้รวบรวมจตุปัจจัยที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันบริจาคนี้เพื่อนำไปสมทบในการบูรณะปฏิสังขรณ์ชาปนสถานหรือว่าเมรุของทางวัดใหม่คลองหอมซึ่งชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างหนักนะซึ่งเมรุของทางวัดนี้ได้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2529 ปัจจุบันนี้รวมแล้วก็ 36 ปีโดยประมาณนะจึงมีการชำรุดทรุดโทรมในส่วนของเตาเผานะที่ได้ทำการชาปนกิจศพนะของผู้วายชนมาหลายสิบปีนะแล้วก็ในส่วนของนะปล่องควันนั้นก็นะแตกแยกจึงมีความจำเป็นนะที่ทางวัดจะต้องทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เพื่อที่ให้ชาปนสถานนั้นกลับมาใช้งานได้เป็นปกติดังเดิมเชิญชวนญาติโยมได้ร่วมกันสละทรัพย์บริจาคปัจจัยนะเพื่อสมทบในการบูรณะปฏิสังขรณ์นะโดยจะได้ทอดผ้าป่ามหาสงกรานต์ในวันที่ 15 เมษายนนะและญาติโยมก็สามารถนะร่วมบุญได้นะจนกว่าการบูรณปฏิสังขรณ์นั้นจะแล้วเสร็จสามารถร่วมบุญได้นะที่วัดใหม่คลองหอมตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยหรือถ้าหากญาติโยมท่านใดไม่สะดวกที่จะเดินทางมาที่วัดใหม่คลองหอมแห่งนี้ก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาสามารถ ร่วมบุญผ่านทางบัญชีธนาคารที่นาได้ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ อาตมาภาพพระมหาจักรพงศ์วิสุทธิพานีผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดใหม่คลองหอมเลขานุการเจ้าคณะตำบลเมืองบางยม ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยเดชเดชะแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมเติมส่งให้ท่านพุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกท่านจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติหากแม้นจะได้นึกหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซขอให้สิ่งนั้นๆทั้งปวงจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จและที่สำคัญขอให้ญาติโยมนะผู้เป็นที่รักทุกท่านจงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะอันจะเกิดมาจากโรคไวรัสโคโรนา 2019 ทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญขอเจริญพร